ขอให้คุณไปขุดเมืองเลยไปไอ้พวกขุดทอง
ฮะไม่ได้ขุดหน่อยไม่มีขุด
ขุดทานไอ้
เกมนี้ไม่มีระบบขับถ่ายนะ
สกูบ้าบอยนี่มันคือใครวะ
ฮะ
ไม่ใช่ไอ้ผมไม่ถึง
เข้ามายุ่งทำไมวะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เอ่อขุดไม้ก็ใช้ขวานไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมึงรู้หรือเปล่า
โอ้ดำกันเลยทีเดียว
เฮ้ยรู้กันหรือเปล่า
ว่า
ชานนท์ปราณีจิตมีแฟนแล้ว
ชื่อ
วีจิรายุ
ทุย
โอ้โห
รับรองว่าคู่นี้แม่งสวีกันทั้งคืน
เรารักเดียวใจเดียว
ใครอะครับ
ผมจะบอกไปทางผ่านทาง อืมผมจะบอกผ่านทางนี้เลยนะครับ
เฮ้ย
ว่าคุณพีจิรายุนะครับ
ไอ้เหี้ย สัตว์มึงพูด
เขาแอบชอบ
Son of the Son of the Beach ครับ
ไม่งั้นกูจะพูดยิงมึงนะ
มาหน่อยไปหนึ่งครับ
เอ้ามึงพูดไปแล้ว
เอาเอาของไป
เฮ้ย
ไม่มีใครรู้จักหรอกครับแตงโมคือใคร
โอ้คือโดคิน
จรรยาบรรณของเกมนะครับ คือการไม่กล่าวถึงชื่อของคนอื่นนะครับ
ชื่อไม่อ่านไม่กล่าวถึงเอ่ยไม่เอ่ยนามหรือกล่าวถึงสิ่งใดนะครับ
หุบปากเถอะครับ
มึงอะหูปาก
ผมขอโทษ
Son of the Beach แป๊บนึงของของเองไม่ใช่เหรอนี่
ของเองเหรอดาบเองเหรอ
ไม่ใช่ไม้
ปิดหลังคาเหรอครับผมว่า
เอาไป
ก็ช่วยกันสร้างบ้านหน่อยสิ
ก็พวก นี่ครับ
โครงงานครับโครงงานวิเคราะห์เกมครับ
แค่เอง
พูดง่ายนะ
พูดง่ายนี่
นู
พูดง่ายแล้วก็สร้างง่าย
เพียงอะ
จบลงง่ายๆด้วย
จิ้วหมวก
ตกง่ายไง
ใครคิดว่าไอ้ทำเว็บเนี่ย
ก็เรา
เออ
ยันหน่อยนี่นิว
ฮะ อะไรนะ
ต่อยกันหวะพันนี้
จะเผาต้นไม้อะเออใช่ครับ
มาโลด
ใครมีเหล็กบ้าง
หลังคาแบบนี้แหละสีสวย
เหล็กอยู่ที่ไอ้นิว
นิวขอเหล็กสามอัน
ได้ได้ได้แป๊บนึง
ขอเผาให้ด้วย
ไปหากระจกมาเร็วกูมีทอสอยู่
เจอเหล็กไปทำอะไรอ่ะ
ตึ้ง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  เนี่ย
แล้ว
ว่ายตก
เองอยู่ไหน อ่ะเอาไป
เหี้ย
ขอเผาให้ด้วยดิเผาให้ด้วยเผาให้ด้วย
เขาบอกเขาบอกให้เผาให้ด้วย
やらないか。
มึงนี่ มึงนี่
ผมว่านะครับไปขุดทรายตาม
ตายแล้ว
โอเค ฆ่ากันในที่ปิดตาย
เฮ้ยนิวมาช่วยกันหน่อยดิ
やらないか。ゆらりゆらり揺れている。
เออเนี่ย กูครับของอ่ะ
ตูคือผู้ชีวิตรอด
ตกตกตก
เอื้อ ดูว่ากินข้าวอ่ะ
เอาเองไม่ตกวะ
ดีๆไม่ว่าง <laughs> ไม่ว่างเลยทุกอย่าง
ผมรู้นะครับ คุณลืมอะไร
ลืมอะไร
คุณปิดหลังคาบ้าน เอาปิดแล้วนี่หว่าโทษครับผมลืม
ไม่ใช่บ้านผม
จะสร้างบ้านแยกกันอยู่ทำไม
จะร่วมกันอยู่
อยู่ๆไป
โอ้ยใครลอยตูด
งูกัด
งูกัดพง
อุ้ยพึ่งต่อย
ครับผมตอนนี้
มีซุ่มก็มีซุ่ม
ตอนนี้ก็ได้เหล็กมาแล้วนะครับผม
ซุ่ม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 
สรรพคุณของเหล็กคืออะไรครับ
ข้าคือโดบคิน
ครับตอนนี้ก็ได้เหล็กมาแล้ว แต่ตอนนี้แหลกโคตร
อ้อ อ้อ โอเคได้
ตึ้ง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 
เออ คิดไปคิดมาสร้างบ้านแบบนี้ดีกว่านะ
แล้วบ้าน
เฮ้ยจอบหาย
แล้วบ้านที่ร่วมสร้างกันมา
ขึ้นไปคำ
ว่ามันสูญเปล่าอ่ะ
คอมกับพีครับ
ใคร
ไอไอไอ
ใครเป็นคนใครเป็นคนปอบปีนี่
เอาไอคนที่มันพูดถูกปากไปเลย
อยากปอปี อยากปอปีให้จังเลย
คนที่มันพูดถูกปากไปเลย
ครับ ผมและนี่นะครับก็คือเหล็กนะครับตอนนี้ที่เราได้เหล็กมานะครับ
ว่าจะร้อง
ก็คือเราสามารถเอาเหล็กไปทำถังเหล็กนะครับ เราจะเอาถังเหล็กไปตักน้ำนะครับ แล้วเราก็จะทำให้กฎฟิสิกส์ของเกมที่ไม่มีวันเป็นจริงของเกมนี้เปิดเผยขึ้นมานะครับ
มันมันไม่เป็นจริงตั้งแต่แรกแล้ว
เดี๋ยวจะทำการพิสูจน์กฎฟิสิกส์
ตั้งแต่บ้านไม่มีเสาแล้ว
บ้านไม่มีเสา <laughs> ใช่
เป็นไปได้ครับเพราะว่า
แม่งพังหมด
ตั้งแต่บ้านไม่มีเสาแล้ว
บ้านบ้านได้มีเสาเป็นไปได้ครับคุณรู้เปล่า คุณเคยเห็นแบบแบบเป็นเป็นโดมไหมครับ
อย่างงี้เง่าเก้าอย่างงี้
ประวัติศาสตร์อะไม่เคยเรียน
ไม่เคยไม่เคย
เอ่อพอดีโชค
แต่แบบนี้เรื่องของเราไม่
เนี่ยครับ เราตักน้ำมาแค่ถังถังหนึ่งนะครับ ถังหนึ่งนะครับ
มันก็เทออกมารวดใช่ไหม
ครับเน็ตอาร์ครับรู้สึกคุณจะตัดขาดจากโลกภายนอกแล้วเอ็งเป็นฮิคิโคโมริสินะ
เราตักมาแค่ถังเดียวนะครับถือนะครับ
ฮะ
ถือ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 มา
ใช่อะฮิคิโคโมริ
นะครับก็ทำการราดน้ำเราตูมแล้วจุนกระจาย
เป็นคนชอบเก็บตัวครับ
ครับเก็บตัวเก็บตัวนะฮะ
เออเพื่อ
เต็มหมดเลยครับเพราะฉะนั้น
เก็บตัวเก็บ
เปิดจงเปิดจ้วยออกมาแล้ว
เราก็จะทำการ ขุดนะครับ
โอเคได้บ้านอย่างสวยงามอุ้ย <laughs> อ้าอย่า
รู้คุณเล่นนะครับ
จ้า
หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ เรามีดาบเหล็กนะเว้ย
เหล็กนั้นใครให้
คุณเองครับ เออกูไม่สอนทำไมกูไม่สอน
Day of Dash ซากุระโซโนเพนดะคาโนโจ สือปาดีมีใน
ครับในเกมนี้ครับเราก็กระทำการขุดเหมืองนะครับ
ขุดทองใช่ไหมครับ
ขุดทองครับ เราต้องการจะหาทองนะครับ เราก็เลยต้องขุดทองนะครับ แต่ว่านะครับเกมนี้นะครับ
แน่ใจ
แต่ว่านะครับ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
โทรศัพท์มาพี่พี่โทรศัพท์มา
แต่ว่านะ
ยัง
มันจะดึงให้เกมนี้มาเข้ากับกฎฟิสิกส์ในเรื่องเป็นจริงนี่โคตรยากเลยครับผมไม่รู้จะพูดยังไงให้มันแบบลงตัวนะครับ
อยู่ในกระเป๋าเล็กหาให้หน่อยกระเป๋าเล็กอยู่ไหน
อุ้ย ได้ขุดทองจริงๆแล้วครับคราวนี้
ทำไมครับ
ผมเจอทอง
กระเป๋าเล็กช่องแรก
ไหน
แล้วจะขึ้นยังไงวะคราวนี้
ไหนอ่ะไหน
ลืมคิดวิธีขึ้น
ไหน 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 โปรเจกต์
เอา
Final the Beach อยู่ไหนอ่ะ
คนละคน
ไม่ไหลอ่ะ
จบแล้ว
ผิดตัวแล้วว้าย
เลยมันอ่ะ
ไหล <laughs> ชิบหายแล้วน้ำไม่ไหล
นี่อยู่ไหน
ผมอยู่ที่สุดขอบโลก
เออทุเรศ
อ้อมบักนี่เอง
เกมนี้มันมีขอบโลกไหมอ่ะว่าแต่
อืม
ไม่มีใช่ไหม ประมาณว่าตามทฤษฎีประมาณห้ามไปทางทางทิศนี้มากเกินเดี๋ยวจะตกโลกอะไรเงี้ย
ทฤษฎีนี้นะครับก็คือ ยิ่งขุดลึกลงไปมากเรื่อยๆ จะตกโลกนะครับ
ใช่ตกโลกจริงๆไม่ตกไม่ใช่เหรอเดี๋ยวดิ ไม่ถ้าไม่ใช่ครีเอทีฟก็ไม่ตกอ่ะ
มือ
ทำร้ายไอ้นี่ก็น่าจิตใจของ น้องคอม
เอ้ยใครมีเหล็กหินไม่ใช่อะไรถ่านบ้าง
ถ่านเหรอจะเอากี่ก้อนอ่ะ
ข้างนะครับ
มีกี่ก้อนอ่ะ
มีสิบหกก้อน
โอ้มืดแล้ว
ฮะ
มันมืดแล้ว
อยู่ไหนอ่ะมาที่บ้านแล้วนี่
นี่กูขุดไม่รู้หายไปไหนหมด
ไป แนวเกมการเอาชีวิตรอดนี้นะครับ
มาที่บ้านเรามาที่บ้านเรามาหาเราพี่
เราก็จะทำให้เกมนี้นะครับ เป็นชีวิตใหม่ชีวิตที่สองนะครับ คือที่เกมนี้มันดังเพราะมันทำได้เหมือนจริงนะครับ
เอาไป ด้านหลังด้านหลัง
เสมือนจริงมากที่สุด
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนจริงแต่คือ
อิสระครับ Open World
อิสระแล้วก็ทำอะไรได้เยอะนะครับ อย่างเช่นมีอาหารที่ต้องกินนะครับ ถ้าสมมติไม่กินก็อาจจะเลือดลดถึงตายนะครับ เป็นระบบอย่างนี้นะครับ
หรือไม่ก็หรือไม่ก็จมน้ำนะครับ
แล้วก็
ไอ้ทานอ๋อทานโอเค
ครับผม ใช้ความเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ให้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ดูนี่นะครับ จากนี่นะครับ
โอเค
เอ่อคุณดูที่แกน x y z นะครับ อยู่ที่ นี่นะครับ ตรงนี้ x y z ตรงนี้นะครับ ที่เป็นเลขที่เคลื่อนเมื่อเราเดินนะครับ คือหมายถึง
จุดพิกัด
แกน x y z ที่เรากำลังยืนอยู่ณจุดนั้นนะครับ คือดูจะมีประมาณจุดทศนิยมเป็น
พิกัดครับจุดพิกัด
เอ่อ
บ้านไม่ใหญ่มักไม่มากอ้อ
เขาเรียกอะไร หมื่น หมื่นนี่จุดทศนิยมเรียกอะไรวะ
เยี่ยมเลย
โอเค
คุณจะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้
เรียกอะไรวะเอาเป็นว่ามีลงไปเกือบหกหลักนะครับ
เรื่องแล้วมา
ใต้จุดทศนิยมเกือบหกหลัก เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เกมนี้มันดูการเดินแบบละเอียดขึ้นนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าใช้ client อะไรนะครับ
ไม่ ไม่บอกแค่สถานที่
เดี๋ยวตัดเสียงลงไปทีหลังใช่ไหม
ครับผม
ครับครับ
คือเกมนี้มันโคตรจะ
ครับครับสวัสดีครับ
สมจริงนะครับ ในเรื่องของการ
ติดตั้งประตูง่ายดีนะเกมนี้
การทำอะไรให้มันไม่ไม่สมจริง อย่างเช่นการเนี่ยครับเราสามารถเก็บกล่องที่เป็นสี่เหลี่ยมใหญ่กว่าตัวประมาณครึ่งเท่านะครับ
ไม่ไหน
มาของเรา
ออกไปทำอะไรนี่เล่นด้วยฮะ รถ อ๋อแม่มึงจะซื้อรถให้มึงเหรอ
ไม่มีใครแอบดูเอาเออเอาเถอะ
นี่นะครับคุณดูอย่างนี้นะครับ เอ่อหินที่ตัวใหญ่ประมาณหินที่ใหญ่ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวเรานะครับ สามารถย่อกลับเข้ามาในกระเป๋าของเรา
ใจเย็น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 
ซึ่งไม่ได้แขวนไว้ที่ด้านหลังด้วยนะครับ ผมก็ไม่ทราบมันเป็นอะไรมันคือความเป็นจริงของเกมนี้นะครับ
ใจเย็ ใจเย็นใจเย็น
ก็ซึ่งฟิว
แล้วมันจะขึ้นยังไงเนี่ย
เป็นแมงมุมดัง
อุ้ยผิด เอาเนื้อไปเป็นเชื้อไฟ
ขึ้นไม่ได้ครับ เรามาตกอยู่ในที่ที่แย่ซะแล้ว
เอ้ย
อยากดูเอลโอ
อยู่ไหนเดี๋ยวไปช่วย
เออซื้อไปแล้วเสียงจุง
ใต้ตูดใครสักคนหนึ่งครับ
โอ้
แม่ แม่มึงก็
As the red day is dawning and the lightning cracks the sky, they raise their hands to the heavens above with resentment in their eyes.